ครับมารีวิวน้ำครับอ่า อันนี้วัดยาคาใต้นะครับ ลองไปดู ถึงลุ่มเขามีน้ำเอ่ยยังจากสายโอ้จากซ้ายมือครับน้ำเอ่อขึ้นมาครับ เกือบแตะขอบถนนอีกประมาณสักฟุตกว่าๆนะครับ ครับตอนนี้จากยาคาโอ้มีคนมายกยอนะครับหาปลาเกือบเอ่อขึ้นถนนแล้วครับ มีคนมาล่างรถนะครับ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจพาครอบครัวมาเล่นน้ำนะครับ ก็ขวามือก็ น้ำเอ่อขึ้นนะครับ สองฝั่งครับ โอ้น้ำเอ่อขึ้นมาแล้วครับเนี่ย ครับเกือบจอดถนนนะครับเพราะว่าอีกสักวันสองวันปะ น้ำจะเอ่อมาจากทางโนนสูงเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็บ้านซ้ายมือบ้านตะแบกนะครับบ้านอยู่บ้านตะแบกครับตอนนี้น้ำเอ่อขึ้นมาบนถนนนิดหน่อยนะครับ พรุ่งนี้อาจจะ น้ำคงจะเอ่อมาอันนี้ขึ้นมาได้ ค่อนถนนนะเกือบครึ่งถนนฝั่งหนึ่งนะครับ ครับ นี่ทางไปขาครีมครับเนี่ยโอ้ขาครีมน้ำลาดถนนเลยนะครับ อ่าอันนี้เราไปปั๊มปตทเอ้ย เราที่ปั๊มอะไรบางจากนี่ซ้ายมือน้ำเอ่อเลยครับ ขวามือก็เอ่อครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ โอเคครับมารีวิวเส้นทางให้ดูนะครับ นี่ครับน้ำเอ่อครับเข่าคงไม่ได้หรือมั้งเนาะ ขวามือก็เหมือนกันเข่าครับ ครับซ้ายขวา ผมวิ่งมาจากยาคาใต้เลยครับ นี่จะเข้าบ้านหลุมเขาแล้วครับ บ้านหลุมเขา อ่าซ้ายมือเป็นบ้านหลุมเขาพัฒนาครับตอนนี้บ้านนี่ นี่ครับเออครับ ตกอยู่ในทะเลเลยครับเนี่ยบ้านซ้ายมือครับหลุมเขาพัฒนา ขวามือน้ำก็เออชนนะครับ นี่ครับเนี่ยซ้ายมือบ้านที่อยู่ข้างในนะครับ ที่เขาเรียกว่าโอ้ ก็รอคอยลอยคอนะครับนี่นี่นี่กาแฟก็ ก็เออแล้วครับนิดนึงอ่านี่ลำเชียงไกรครับเนี่ย เอามา เรียกลำอะไรนะลำ มันชื่อใหม่จักชื่ออะไรลืมละ ซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนลุงเขามีน้ำเอ่อขึ้นมานะครับ ก็ยังแตะถนนแต่ว่า ทางเขาลุงเขาโน่นครับ น้ำขังนะครับหามกดผ่านกับนาวัด นาโรงเรียนหามเขาในน้ำเอ่อครับนะช่วยแล้วครับ ที่มีคนถามว่าอาจารย์ทำไปน้องมาได้ไหมตอนนี้ยังได้อยู่นะครับ เออตรงบ้านงิ้วแต่แบกขึ้นมาครึ่งครึ่งเลนนะครับก็พอได้เดี๋ยวจะวิ่งไปเรื่อยๆให้ดูนะครับจนถึงบ้านน้องมา เออเออมาเรื่อยๆของทางทางนะครับ เออนี่ซ้ายมือครับนี่บ้าน นี่เขาบ้านลุ่มเขา ขวามือก็เขาบ้านลุ่มเขานะครับจะออกไปทาง อะไรเนี่ย บ้านอะไรแรงๆเนี่ยอย่าค่าเหนืออะไรแถวนี้นะฮะ ไม่ใช่จักอะไรผมผมลืมชื่อ นู่นข้างหน้าข้างหน้าบ้านหนองมานะครับอันนี้ สองทางนี้ยังนี่เขาก็งามงามมากๆเลยครับเนี่ยแถวนี้มันเป็นหลุมเขาเนาะ คำว่าหลุมก็คือแอ่งเนาะหลุมเขาคือเป็นแอ่งเขาแหล่งน้ำเนาะแต่พอบดน้ำมาเนี่ยโอ้พี่น้องเลยเนี่ยตอนนี้อันนี้อาจจะน่าจะออกรวงแต่ถ้าคือไม่หน่อยจะอาจจะออกรวงไม่ได้จะเน่านะครับขวามือก็ยังเห็นยอดครับ ทางนี้อาจจะได้อยู่นะขวามือเนี่ยนะครับ เออทางนี้อาจจะน้ำไม่สูงเท่าไหร่พอจะได้อยู่ ซ้ายมือเนี่ย อันนี้ทาง วิ่งไปนี่ก็ไปไหนล่ะ น้ำยังเอ่ออยู่นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งเข้าไปทางบ้านบ้านโกกขามเนี่ยทางนาแล้วก็บ้านน้องมานะครับเราไปดูกันนะครับ อ่าอันนี้ก็ ถึงตั้งอันนี้ก็เขางามงามมากๆครับ มองสู้ดูหูลูกตานะครับน้ำก็เออขึ้นมานะครับ ไม่รู้ถึงท้องหรือเปล่าครับท้องเหมือนถึงท้องเขานะครับ อันนี้เราก็วิ่งถึงหนองมานะครับเนี่ยข้างหน้าบ้านหนองมาตอนนี้ไม่มีน้ำครับ สรุปว่าเส้นทางนี้ครับ ทางนี้ก็คืออืม น้ำก็ยัง ไม่มี แต่จะมี <laughs> จะแต่จะมีน้ำอยู่นิดนึง สักห้าหกเมตรอยู่แถวบ้านงิ้วตะแบกสักครึ่งสักครึ่งครึ่งเลนนอกนั้นก็ปลอดภัยณวันนี้วันที่แปดตุลาหกห้านะครับเวลา ห้าโมงเย็นนะครับสิบเจ็ดนาฬิกานะครับเพราะนั้นแต่พรุ่งนี้ไม่แน่นะครับแต่พอมันจะจอข้างข้างริมตลิ่งละริมถนนแล้วนะครับ ก็มารีวิวพี่น้องมาเองดูนะครับ ทั้งนานปั่นน้องมานะครับทางมันสูงนะครับ ก็คงจะปลอดภัยแต่ถ้าเลยไปทางข้างหน้าพลจะลกนะครับ อันนั้นอีกอีกปัญหาหนึ่งก็ว่ากันอีกทีครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ข้างหน้าบ้านน้องมานะครับ วันนี้ก็ก็ขอบคุณหลายๆครับที่มาติดตามครับพี่น้องบ้านเองปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ